สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็ Cryptonews Thailand นะครับผมวันนี้มีข่าวที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็คือเหรียญ Wall Street Meme นะครับผม ทำ Pre-sale ไปแล้วทะลุ 14 ล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าWall Street Meme คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูbackground นิดนึงนะครับผมWall Street Meme เนี่ยเป็นaccount ทวิตมีมนะครับที่ค่อนข้างจะ long running มานานพอสมควรนะครับก็จะ เป็นมีมเกี่ยวกับพวกfinancial แล้วก็คริปโตนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเขามาทำเหรียญเป็นของตัวเองนะครับผมตอนนี้บนทวิตเตอร์ของเขานะครับก็มีผู้ติดตามมากกว่า 250,000 คน นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เหรียญนี้ค่อนข้างบูมก็คือ อีลอน มัสก์นะครับผม นี่อย่างที่เราจะเห็นบนหน้าเว็บนะครับก็จะมี อีลอน มัสก์เนี่ยมาช่วยปั๊มเหรียญเป็นครั้งเป็นครานะครับ ก็จะทำให้เหรียญเนี่ยราคาโดดลงไปแล้วก็ช่วงนี้ presale ทะลุเป้าไปแล้วนะครับ14ล้าน257,651 ดอลลาร์ไปแล้วนะครับผมตอนนี้เขาขยายเวลา presale เพิ่มไปอีกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับผมเพราะว่าเหรียญได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับผม ตอนนี้มาดู tokenomics กันนิดนึงนะครับผม tokenomics ของเหรียญเนี่ยก็ 50% จะไปลงที่ Marketing เลยนะครับผมแล้วก็ 30% เป็น พวก Reward นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีพูดถึงเรื่อง Reward เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็ 10% เนี่ยก็จะเป็น Centralized Exchange Liquidity นะครับผมแล้วก็อีก 10% เป็น Decentralized Exchange Liquidity นะครับผม ในส่วนของ Community Reward นะครับตอนนี้ทาง Wall Street Meme นะครับก็มีการทำ AirDrop ด้วยนะครับผมมูลค่ารวมเนี่ยมากกว่า 50,000 ดอลลาร์นะครับผม วิธีการรับ AirDrop ก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ Wall Street Meme นะครับผมแล้วก็ทำตามกติกา พอทำตามกติกาครบเนี่ยคุณก็จะ list เข้าไปอยู่ใน list ของคนที่มีสิทธิ์ได้รับ AirDrop นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมี Merch เขาทำ Merch ด้วยนะครับก็มีพวกสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับผม ที่ <laughs> ก็จะเน้นมีมตามฉบับของ Wall Street Meme นะครับผม ตอนนี้ก็เขาขยายระยะเวลา Pre-sale เพิ่มอีกนิดหน่อย เพราะว่า ยอด Pre-sale นั้นพุ่งทะลุเป้าหมายไปแล้วเขาก็เลยขยาย milestone เพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ตกรถจะได้ ยังตามทันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะมาแรงนะครับผมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ทำยอดทะลุ 14 ล้านไปนี่ก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับผม แต่ยังไงก็ตามนะครับเหรียญมีมก็ยังเป็นเหรียญมีมอยู่ยังไงก็ถ้าจะลงทุนนั้นก็ควรจะประเมินความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับผมไม่ควรลงทุนด้วยเงินร้อนนะครับผม สำหรับ Cryptonews Thailand วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ คิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบหรือมีความสนใจในคริปโตก็กดติดตามช่อง Cryptonews Thailand ไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ